ใจเย็นไม่ต้องสนใจลูกเอามือมือดึงมือ
เอา ให้รองเท้าขวางลูก
มือมือ
รองเท้าอยู่แนวขวาง
โหนลงให้มากอ่า
มือดึงเชือกไว้ไม่ต้องสนใจน้ำ
ก้าวขายาวๆ
พ้นละพ้นละ
เออ
ก้าวขายาวๆ
อ่า
เออใจเย็นๆดึงไว้มือมือดูมือ ดูที่มือ
มือสาวตามจังหวะมือเท้าด้วยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
มามา
หยุดก่อนหยุดก่อน
เด็ก มามามา
อาร์มทำไมหน้าซีดจัง
<laughs>
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา เออ เอา
โอ้ยตบมือให้หน่อยเอ้ยเก่งเอ้
อ่า
ย
มาแล้ว
อ่าผู้หญิงรายแรก
ก้าวยาวๆลูกมือเนี่ยเท้าก้าวยาวๆเดินมือกลางออกมาเรื่อยๆเออ มาเรื่อยๆเออนั่นแหละครับ